สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม MR.B อีกแล้วก่อนอื่นนะครับต้องขออภัยทุกคนเรื่องเสียงด้วยนะครับคุณผู้ชมอาจจะพูดไม่ชัดพูดไม่สนุกพูดไม่ได้อารมณ์นะครับก็คือผมเนี่ย ไปทำฟันมาใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงพักรักษาตัวอยู่คุณหมอบอกว่าเอ้ยห้ามไปพูดเยอะนะห้ามไป cast เกมนะประมาณนั้นนะครับก็คือผมไม่ไหวอ่ะตอนนี้ ผมไม่ได้ cast เกมมาแล้วดูครับคุณผู้ชม เฮ้ย6 เดือนที่แล้วนะครับผมไม่ได้ลงเกม FreeFire ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยผมก็เลยบอกคุณหมอว่าหมอครับผมไม่ไหวแล้ววันนี้ ผมอยากเล่นเกมให้แฟนคลับหรือ FC ในช่องผมเนี่ยได้ดูบ้างนะครับเพราะว่าเขารออยู่ มันนานแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ผมไม่ได้ลงเกมเนี่ยผมเสียใจมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันที่เหมาะสมแล้วหมอจะว่ายังไงก็ช่างนะครับเพราะว่าพี่อยากเล่นเกมให้ทุกคนได้ดู เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับสำหรับเกม FreeFire และวันนี้เนี่ยเราจะมาระเบิดความมันกับเกม FreeFire กันดีกว่าเนาะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยก็อยู่กับ FreeFire แล้วก็คุณพี่สุดหล่อทหารฟอร์ดนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาแปลงโฉมทหารหนุ่มหล่อคนนี้นะครับให้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ให้กลายเป็นเทพบุตรสุดหล่อกันดีกว่านะครับไปเลย จริงๆแล้วผมก็แอบเสียตังค์กับเกมนี้ไปหลายบาทอยู่นะครับคุณผู้ชมดูครับว่าผมมีของอะไรในตัวบ้างเดี๋ยวเข้าไปห้องแต่งตัวกันปึ๊บ มีทรงผมใหม่มากมายเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวผมชอบ ทรงนี้มากกว่านะครับน่าจะเข้ากับเบ้าหน้าพี่แกดีที่สุดละ ต่อไปนะเป็นแว่นตา มีแว่นตาเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมและที่ผมเล็งเห็นเนี่ยน่าจะเข้ากับเบ้าหน้าพี่แกที่สุดเลยก็คงจะเป็น นี่ <laughs> สุดจัด ใครมันช่างคิดทำออกมาได้ โอ้ ทำไมมันเหมาะสมกับหน้าพี่แกจังเลยอะครับแว่นตาแว่นนี้ เจ๋ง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  ต่อไปเป็นเสื้อนะครับเราจะมาใส่เสื้อตัวไหนดีเอ่ย ผมขอเลือกเป็นตัวลายแล้วกันนะครับโอ้ไม่ใช่ตัวลายดิตัวดำเลย <laughs> เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับสักลายนะครับแล้วก็มี ผ้าพันแขนนะครับสีฟ้า น่า ต่อไปเป็นกางเกง ไม่เข้า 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 นี่มันต้องตัวนี้ว้าว ขาเดฟแล้วก็ขาดเข่าด้วย ฮ่า เฟี้ยวจัดจัด ต่อไปรองเท้านะครับรองเท้านี่เลยไม่ต้องเรื่องมากรองเท้าแตะไปเลยนะครับจะได้วิ่งผิวๆหน่อย ดูแล้วเหมือนวีรบุรุษชุดชั้นในยังไงไม่รู้นะฮะเนี่ย <laughs> จะได้ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มในเกมเลยดีกว่านะครับเราได้เสื้อผ้าของพี่ฟอร์ดแล้วนะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ เป็นไงโอ้โหแต่งออกมานี่เป็นคนละคนเลยทีเดียววะเราเล่น ด่านไหนดี ผมขอเลือกเป็นทีม deathmatch แล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้ตายแล้วเกิดใหม่เลย <laughs> ไม่ต้องตายแบบกระโดดร่มลงไปแล้วคนยิงตายอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ฝึกฝีมือไปด้วยเนาะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานละ ทีม deathmatch แล้วกันนะครับผมโอเค let's go ลุย ก็ห่างหายไปนานนะครับไม่รู้ว่าน้องๆ FC ที่อยู่ในช่องของ MR.B เนี่ยยังคงติดตามอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานเลยแต่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าผมเจ็บปากจริงๆช่วงนี้แล้วก็จะพยายามดีขึ้นนะครับหมอบอกว่าก็อีกสักเดือนกว่าๆนี่แหละจะหายละโอเคไปลุยกัน เพื่อนเรามีกี่คนเนี่ย ไม่ใช่ออกไปหมดแล้วเหรอมี4คนครบอยู่สวัสดีว่าไง เอาไปไหนแล้วล่ะคนหนึ่ง เดี๋ยวนะขอเลือกปืนก่อนลูกซองแล้วก็เป็น XM8 แล้วกันนะครับแล้วก็มีระเบิดลูกหนึ่งเนาะใช่ไหมโอเค ไปเรา ด่านนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยถ้าฝ่ายไหนนะครับได้ถึง40แต้มก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปเนาะ แต่ว่าผมก็มั่นใจแล้วแหละว่าลูกทีมของผมเนี่ยจะสามารถจัดการกับศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้แน่นอน นี่ <laughs> โอ้โหอะไรจะหล่อขนาดนั้นเนี่ย ไปเรา let's go จัดการคิวมันให้ได้เยอะเลยเพื่อน นี่เป็นไงเอาลูกซองยิงตั้งไกลเลย จะวิ่งมาทำไมฮึไอ้หนุ่มน้อย เสร็จหนึ่งนะตายหนึ่งนะ ตายสองนะ ตายสามนะโอ้โห ขนาดไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ยคุณผู้ชม แป๊บเดียวเก็บไป3คิวแล้วครับ <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายนะโอ้โหไม่ทันเขา
ง่าย
โอ้มีตัวหลอยนี่หว่า เดี๋ยว4-2แล้วครับคุณผู้ชมเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งนำดิ
โอ้ยที่มาเขามา โครักบ่
โอ้วิ่งมาแบบนี้ตายนะไอ้น้อง
เออเออ ลง
เฮ้ยเจอ skill เป็นหน่อยเป็นไงฮะโอ้ยไม่ตายอีก โอ้ยทนจังเลยวะไอ้มานี่ โอ้ยเฮ้ย โอ้โหเพื่อนเราเข้าไปยิงในมุ้งเลย <laughs> เป็นไงล่ะเอง โอ้ยเพื่อนเราเก่งอยู่ครับคุณผู้ชม ผมก็ยิงไป4ตัวละงานนี้อยู่บนบ้านหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ย เอาระเบิดไปกิน โอ้ยไม่โดนใครหรอก แตกอยู่นะแตกอยู่นะโอ้ยจะตายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอมี skill ก่อน skill ไปไหน เอ้า ทำไมกด skill ไม่ติดนะ skill โคโน่อ่ะ
เพื่อน ยังไง
ว่าแล้วเด็กนี่จะพูดสวนทำไมนี่ อุ้ย ยิงไกลเกินลูกซองก็ เดี๋ยวนะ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 โอ้ยตายตายตายแน่นอนเลยเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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 ขอตั้งหลักก่อนแป๊บหนึ่ง ตายนะตายนะ ออกมาดิ หัวแตกนะหัวแตกนะ บอกแล้วเจอไอ้ดำมืด <laughs> ยืนนิ่งทำไม โอ้โห ไอ้นี่มันเหนียวเว้ย ไป ทำอะไรเพื่อน มันเล่นสไนคุณผู้ชม หัวไม่ติดสักทีหัวโอ้ย9 คิวแล้วครับ คุณผู้ชม19-10
อยู่ไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน คนอยู่ไหน
โอ้โห
กระสุน
ไม่เป็นไรเกิดไม่ได้
สอง
รู้สึกว่าทีมผมเนี่ยจะหายไปคนหนึ่งนะครับ ใช่ไหม มาทำอะไรตรงนี้ฮะเขาให้มายิงกันไม่ใช่มาเก็บของ อันนี้เป็นยาใช่ไหม ที่ผมวิ่งเก็บเมื่อกี้ อะไรจะเอาหมัดมาต่อยแม่ ตัวหนึ่งบนบ้านนู่น
ไม่ใช่
หัวแตกสิเป็นไง XM8 นะน้อง ไม่เล่นนานก็แม่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้เพิ่งติด skill โคโน่เพิ่งติด แบบนี้เสร็จนะเสร็จนะพี่อยู่ในมุ้งนะ เป็นไงเป็นไงวู้เอ้า <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลย เขายิงตายก่อน อย่าให้มันนำสิ ทีมเรามี3คนนะครับทีมเขานี่มีกี่คนไม่รู้อ้าวแตกหนึ่ง จะวิ่งไปไหนวะ หัวแตกนะพี่ยิงหัวได้หลายตัวอยู่นะตานี่โอ้โหมันมา2ตัวมันมา2ตัว ขึ้นบนหลังคาเลย ไหนล่ะ โอ้ไปนู่นแล้ว หัวแตกนะหัวแตกนะหัวแตกนะ ระวังนะ จะขึ้นมาทำไมเล่า โอ้ตายแล้วเพื่อนเรายิงตายก่อน โอ้โหไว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  ระเบิดไปกิน ระเบิดนะไม่หนีเหรอ อุ้ยไม่โดน เอ้า ผมงงกับปุ่มเอ้าชนะแล้ว อะไรครับเนี่ยไวจัง มือไม้ไม่ค่อยจะถนัดเลยครับ ไม่ได้เล่นนาน แม่ ขนาดไม่ได้เล่นนานยังยิงหัวได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย โอ้โห ผมยืนหนึ่งอ่ะดูสิครับ ดูครับคุณผู้ชมผมคิว21นะครับโอ้โห <laughs> เจ๋งนะเนี่ย โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปเรียกน้ำย่อยนะฮะสำหรับเกมนี้ก็ถือว่ามันอยู่นะไม่เล่นนานตั้งหลายเดือนเลยนะสำหรับทุกคนเนี่ยที่ติดตามรอคอยเนี่ยต่อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะลงสม่ำเสมอแล้วก็เป็นประจำเลยไว้เจอกันใหม่สำหรับ FreeFire นะครับคลิปหน้ามาแน่นอนสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย